สวัสดีครับแฟนเพจมวยเด็ด789นะครับวันนี้พบกับผมอลีบาวากับการออกทัศนะ คู่มวยรักมวยชอบนะครับในศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิต จัดโดยเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับเรามาเริ่มกันที่คู่แรกของรายการเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรพงศกรไฟเตอร์ muaythai นะครับวันนี้เจอกับขวัญใจโอกงหรานะครับเพชรพงศกรนี่ดูรูปร่างจะได้ลอยกว่านิดๆนะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือนอกได้ในดีนะครับวงในนี่แข็งแรงดีกว่านะครับวงในส่วนขวัญใจก็จัดจ้านจุกจิกนะครับอาวุธมวยนี่สวยงามนะครับมวยคู่นี้ชิงกันออกแน่นะครับแต่ยังชอบในความแข็งแรงของเพชรพงศกรนะครับปลายๆน่าจะเบียดเอาชนะได้อย่างสนุกนะครับมวยคู่นี้นี่โอ้เร้าใจแน่ครับ แล้วก็มาตามกันต่อที่เมืองลาวเกียรติธงยศ วันนี้เจอกับมัจจุราชปอพงสว่างเมืองลาวนี่แข็งแรงนะครับโอ้เป็นมวยสไตล์การชกนี่ดูว่าคล้ายกันเลยนะครับ เตะขาต่อยหมัดปล้ำในตีเข่าด้วยกันทั้งคู่ เมืองลาวนี่ระยะหลังไฟสุดท้ายก็โชว์ไว้สวยนะครับมาเจอกับมัจจุราชก็ ประเภทชอบแลกชอบชนนะครับโดนหมัดโดนศอกนี่วูบวาบแต่ก็ฟื้นเร็วฟื้นตลอดนะครับเรียกว่ามีหลายก๊อกเหลือเกินนะครับมัจจุราช แต่วันนี้ผมยังชอบไปที่เมืองลาวเกียรติธงยศครับปลายปลายดูดีกว่าชอบไปที่เมืองลาวครับ แล้วก็มาถึงคู่เอกนำรายการนะครับเฉียบขาดปอพงสว่างเจอกับไคโตะวอวันชัยมวยคู่นี้เป็นคู่มวยล้างตานะครับเฉียบขาดเคยพ่ายแพ้มาครั้งหนึ่งแต่ว่าฟอร์มระยะหลังของเฉียบขาดก็ถือว่าดีวันดีคืนครับชนะติดต่อกันมาตลอดเป็นมวยแข็งแรงนะครับเดินต่อยหมัดสาดแข้งปล้ำในตีโอ้ระยะหลังดูว่าดีขึ้นแกร่งขึ้น ส่วนไคโตะวอวันชัยหายไปนานนิดนึง เคยชนะมานะครับเป็นมวยออกแข้งแทงเข่าแรงเหมือนกันมีหมัดมีศอกดูว่าอาวุธมวยก็ถือว่าคล้ายกันแหละครับคู่นี้อยู่ที่การยืนระยะนะครับใครยืนระยะได้ดีกว่าก็น่าจะคว้าชัยไปได้แต่ผมก็ยังชอบไปที่ไคโตะนะครับไฟนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตน์20 วันเต็มๆนะครับสภาพร่างกายถือว่า ไม่เต็มร้อยก็ประมาณ 80% แล้วครับวันนี้ยังชอบไปที่ไคโตะครับสำหรับ3ตัวยกวันนี้นะครับชอบไปที่เพชรพงศกรเมืองลาวแล้วก็ไคโตะครับ